สวัสดีครับพี่น้องครับผมก็ช่องบาร์เพิ่มเชียร์ครับ
ดาใหญ่จ้าเทเลยพ่อมา
ต้องบ่ด่าข่อยสามงานแล้วแม่
บ่หมาหรือบ่
มีแต่นอนมีแต่นอนนะบ่ด่าข่อยจักเทื่อ
มื้อนี้ดาวมาเล่นบ่
ก็ด่าข่อยว่าอีผากคนว่านมคือไข่ดาวนี่ไปเอานมหมามาใส่เพิ่นว่าด่า
เอ้า แล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่เนาะ แต่งตัวเซ็กซี่มาเก็บลัง นี่ไผเฮ็ดได้คือเสือลงอ่ะ
น้องบิวตี้ก็ยังว่าเออน้องบิว
เสือลง
ฉันลงเลยเขาใส่สูทแบบเซ็กซี่หนึ่ง
เมื่อกี้ อันนั้น
ไปกินข้าวแล้วกัน มื้อนี้เล่นลอยลอย เลื่อยไหล เต้ย20ก่อนพี่น้องเอ้ยเต้ยเข่า20ออก20 40ก่อนภายใน1ชั่วโมง
เฮ็ดได้จังได
คนฟ้อนนั่นแล้วฟ้อนได้ไงเนี่ยคนเล่นก็เล่นได้เด้ ผู้ย้อนอยู่จังซี่เนาะเพิ่นคืออยู่ได้เด้โอ้ยเพิ่นแต่ปวดขาแทนให้ เห็นอยู่ซื่อก็บ่เด้ฟ้อนพร้อมซะเด้
แม่ไหนแล้วฟังบ่รู้เรื่อง
บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
อาจารย์
บ่เป็นหยังครับ ผมพากไปเรื่อยๆ <laughs> หาแนวว่าไปตลาดเพราะได้มีหยังในคลิป เขาสิว่าถ่ายอะไรไม่พูดเลยสินะ เออ พูดอยู่เออเว้ารถก็ว่าเฮาอะไร คันบ่เว้าก็ว่าเฮาบ่เว้า สรุปจะเอาอย่างไร เออ บ่เห็นผู้ใดปากนะก็สิว่าเงียบอีกละเออ
เดิม ทางไหนผู้มวนเนี่ย
เนาะ
มันขึ้นไปที่แหลกมันไม่เขียวเลย ไอ้เขียวคือแมวใหม่แมวใหม่ก็ต้องออกเขียวไหม
แม่หน่อยมีแขวความ
ไหนก็ต้องออกเขียวไหมไม่เห็น
โอ้มื้อนี้เดินทางไปดอนเมียง วันนี้เราจะเป็นคนไทยนะ ดอนเมียง วัดศรีกัน ซื้อวัด ค่อนข้างที่ วาบวิวอีหลีมั้ย แม่นบ่ซื้อวัดศรีกันบ่
เปลี่ยนชุดแล้วอ่ะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เมืองผู้เฒ่าต่อครับพี่น้องครับ หลังจากเมืองเล็กน้อยวัยรุ่นแล้ว จากนั้นพระฤาษีก็ต้องให้พ่อกันใช้เอาเงินมาให้ผม200
ดอนเมืองใช่ล่ะจ้ะ
โอ้ยกินมา ขึ้นทางด่วน ยังกันกินมา
พ่อเป็นพระเอกให้ผมแนว
พยายามให้ว่า
เออ เอาแขวมันหลอด ให้เราเป็นพระเอกซ่องก้อนช่อง เออครับ ขออย่านั่งเนื้อปวดครับ จ้า บ่มีเวียกแล้วนั่งโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มะม่วงเอาไว้บอก ไม่ไหน เนี่ยต้มไก่เหลือ มะม่วงเบาด้วยจ้า
มะม่วงเบา
ได้นะ
มะม่วงไว้นี่ นี่คือมะม่วงเบา มะม่วงหน่อย พ่ออย่าเพิ่งไป พ่ออย่าเพิ่งไป <laughs> เป็นพระเอกให้ช่องผมก่อน พ่ออย่าเพิ่งไป โอ้ไม่นะพ่อโอ้ พระเจ้าจอร์จ พ่อเป็นพระเอกช่องผมซะก่อน สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เดินทางปลอดภัยลูกโชคดี
<coughs> ขี้ฝุ่นมลพิษวิศวะ ฮึบ พ่อเป็นพระเอกช่องผมก่อนได้ไหม เป็นได้คือเอา
บาทบาท
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อคาแต่นอน
มาว่าเอาต่อย
แม่นออกได้
วิ่งข่าวได้
พ่ออยากกินนี่ก็ได้แถวนี้ก็มีอยู่ แต่ผมบ่ตัวเด้
กินหมูปิ้งนี่หมูปิ้งให้อยู่รอแซ่บแบบ
มีหมูปิ้งนั่นว่า
ที่หาไม่พวก
โดนไปพ่อโดนไป
ฮะ
โดนไป
แล้วไม่ให้มาเกตเลยครั้งแรก
ฮะ
ๆเราอยู่รถ
อุ้ย มาดาม คนนี้ไม่เห็นไลฟ์สดเลยอ่ะ ติดตามทุกคลิป <coughs> จะออกได้หรือไม่ ออกได้เหมือนเดิม
เอาเรื่องเขา
นี่ผู้ใดเฮ็ดเงินเฮียไว้จักพันพอได้ใช้ได้บ่ ได้อยู่ครับได้อยู่
เตะหัวใจเลย
ไปได้อยู่
ไม่ได้ตายจ้าอีดำ
นี่กันใส่ไปแล้ว
ถือลังมาอยู่ลังเสร็จ มันจะไง
ผู้ใดเป็นหยัง
เขาหูว่าเมา
เออ อย่ามองอย่ามอง เอาโคกมือสองครับโคกมือสองใครอยากกิน
สามสาม
ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถผมนี่แหละ น้องมึงกินหี ปวดเนี่ยเมื่อกูพาไปพัทยา
เบียวเบียวเบียวเตี้ย
เดี๋ยว กูได้ยินหน่อยนะมึงนั่น
มายก
กูได้ยินมาอย่างว่า
มานี่ก่อนมาอยู่ทาง
คนลุกเหี้ย
ลงแล้วนะพี่ละ
บ่อยแล้ว
มันได้ไหมแต่มันไปแล้วมันหนักเข้าไปแล้ว
สู้ๆนะทุกคน
โอ้ยได้ไอ้ความข้างสัมผัสด้วย ไหนพากันไปหลงทางอยู่ในพี่
สวัสดีครับ แม่มือเพลงสีได้เพราะ200วิววะ ต้องได้นะ200วิวภายใน1 วันอุ้ย
แต่เขาเบิ่งเบาอีกผู้เดียวกัน ลาดแล้ว
เจ้าเต้นในเมืองดู
เต้นลาดนาลาไปเลยดอก
เป็นสันนิบาตมาท่านนี่สันนิบาต เออนั่น
เดี๋ยวจะไป cover เต้นผู้เดียว
ผู้ใดกับว่าสู่ไอ้เงาครับ
จำกูไว้บอก
กองจอกจอกอยู่เดี๋ยวกัน
มันมาถึงห้อง
มึง ปกติสายตาคนสิมึงยังสี่เนาะเราอยู่พี่ หยุดเจ็บเจ็บเดียว
มันมาถึงห้องมายามมัน
จะบอกเรื่องนี้ดอกย่ำๆใหญ่ๆสั่น
ฟ้าอุ้ยรถไหล
เอาพี่น้องได้ไหมคะ เจอกันที่วัดศรีกันดอนเนียง
วัดสีกันครับ วัดนี้ห้ามแปลไปแนวอื่นนะพี่น้องครับ วัดสีกันเลยพี่น้อง เออเหม็น ยามรมโซยมาหกกิน
ลมโชย
บอบอเพลงงยิงเขามาในหัวเลย
ลมแรงแรง
แม่น
หมอยกระจุยกระจาย
บ่แม่นเพลงของยิงไหมส่งกินลั่นจวนหอมมวนใจเห็นไหม
บ่มีอนุร้องเพลงอันนั้นเพลงนี้ก่อนนั้นลมโชยมาแพง
เอาพ่อคลิปต่อไปพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ